การลดคาร์บอนนะเรื่อง
ครับ
net zero นี่เราก็ทำกันมานานนะฮะ
ครับ
ภาพวันนี้ฮะคือเราไปทำแก๊สธรรมชาติอย่างเดียวโดยไม่มีการลดคาร์บอนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้แผนของเรานะครับก็คือเราต้องสร้างในเมืองไทย ต้องมีการเก็บ ซี โอ ทู ในสภาพแก๊สเนี่ยนะฮะ
ครับ
ลงมาเป็นของเหลว
อืม
เพื่อให้ปริมาตรมันลดลง แล้วก็เก็บได้ง่ายถูกไหมฮะที่ที่เก็บก็คือต้องส่งมาเก็บภายในอ่าวไทยเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้ลงไปในทะเลก็ลงไปใต้ชั้นหิน
อืม อืม
สามารถเก็บได้ สอง วิธีนะครับ
ครับ
คือหลุมแก๊สอ่าวไทยมีแก๊สธรรมชาติอยู่ใช่ไหมฮะหลุมแก๊สที่มันหมดแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ก็สามารถเก็บไปได้ อันที่สองที่ไทยโชคดีที่เราสำรวจเบื้องต้นนะครับ มีที่เรียกว่าชั้นน้ำเกลือ พวกนี้มันจะเก็บ ซี โอ ทู ได้ volume เยอะกว่า เป็นเทคโนโลยีที่ทำทำกันอยู่แล้วนะตอนนี้
ครับครับ
ทำได้ทั่วโลก
ครับ
คราวนี้ความยากไม่ใช่เทคโนโลยีฮะเป็นเรื่องการ unlock กฎหมายต่างๆถูกไหมฮะ
อ๋อครับ เพราะมันยังไม่เคยมีคนทำเทคโนโลยีมาก่อนอืม
ไม่มีไม่มีคนทำ
แต่ว่าตอนนี้จุดที่ต้องปลดล็อกเพิ่มก็คือตัวกฎหมาย แต่ว่าวันนี้ฟังแล้วรู้สึก เฮ้ย จริงๆ เทคโนโลยีมันมันพูฟแล้ว
ครับ
และประเทศไทยมีศักยภาพที่จะทำได้ นี่พี่อาจจะยืนยันที่หนึ่งได้เลย
ถูก ยืนยันฮะถูกต้องเทคโนโลยีทำได้อยู่แล้ว
อืม
นะฮะเมืองไทยทำได้ แต่ต้องดูศักยภาพของหลุมที่เก็บต่างๆ ว่ามันได้มากน้อย
ครับ
มันก็อยู่ที่ราคาแล้วถูกไหมฮะสำรวจดูว่าเอ๊ะมันจะ
อา
ห้าสิบ เหรียญ หกสิบ เหรียญเจ็ดสิบ
อืม
เหรียญต่อตันมันอยู่ที่ว่าความยากความง่ายแล้ว
ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเอ่อ feasibility เชิงธุรกิจแล้ว
ใช่ฮะ ทีนี้ feasibility มันก็ลิงก์กับกฎระเบียบ มันจะลิงก์กับเรื่องค่าใช้จ่ายในการที่ไม่ลดคาร์บอนถูกไหมครับ
อืม
วันนี้ทำเลยที่ต้องไปจ่าย เจ็ดสิบ เหรียญสมมตินะฮะ
ครับ
ก็ไม่มีใครทำถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายในการไม่ลดคาร์บอนถูกไหมฮะ
อืมถูกครับ
นี่มันก็จะต้องมีcarbon tax มีอะไรขึ้นมาเรื่อยๆ
อ๋อ
หรือเราขายของไปต่างประเทศเนี่ย
อืม
มี ซี แบม มีอะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็น trade barrier ใช่ไหมครับ
ครับ
นี้เราก็ไปจ่ายภาษีหรือไปซื้อคาร์บอนเครดิต
ครับ
ซึ่งพวกนั้นมันไม่ได้ลดคาร์บอนจริงถูกไหมเป็นการให้เรารอดในการทำธุรกิจนั้น
ใช่ครับ ถูกครับ
แต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยมันต้อง
ถูกครับ
balance กันระหว่างเรื่องภาษีกับเรื่องให้ incentive
อืม